SMG News Channel SMG Talk.
สวัสดีครับ ผมประพิษชมชื่นนะครับ เป็นผู้ดูแลโชว์รูม YDACC แห่งนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้ก็คือ Yamaha Digital Audio Creative Center นะครับ เป็นสถานที่สำหรับจัดอบรมให้ความรู้นวัตกรรมและเทคโนโลยีระดับ high-end ของเครื่องเสียง Yamaha นั่นเอง โดยเราจัดทำสถานที่แห่งนี้เพื่อใช้สำหรับเรียนรู้ระบบเสียง ที่มีความสลับซับซ้อนในวิธีที่ง่ายนะครับสำหรับคนทั่วไปในการเข้าถึงเทคโนโลยีอันสุดยอดของ Yamaha ตรงนี้นะครับ โดยเราแบ่งออกเป็นจุดต่างๆ 2-3 จุดนะครับ เพื่อให้ท่านสามารถเรียนรู้เทคโนโลยีได้อย่างง่ายดายและสนุกมากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับพื้นที่ของเรานะครับ แบ่งออกเป็นทั้งหมดด้วยกัน 3 โซนนะครับ ในโซนที่ 1 จะประกอบด้วยพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำระบบเสียงสำหรับ กิจการเชิงพาณิชย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างร้านหรือแม้กระทั่ง ร้านอาหารหรือห้องประชุมต่างๆ รวมไปถึงห้องเรียนที่เราใช้กันอยู่นะครับ โดยเราใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการใช้ระบบ Octave Touch มาช่วยในการเข้าถึงระบบเสียงอย่างง่ายดายและสนุกสนานนั่นเอง ในโซนที่2นะครับจะเป็นส่วนเกี่ยวกับ Commercial Audio นะครับในเรื่องของการทำระบบเสียงสำหรับการทำเครื่องเช่านั่นเอง เราสามารถใช้ระบบเครื่องเช่าในการจัดการระบบคอนเสิร์ตหรือระบบเสียงอีเวนต์ต่างๆ ที่มีขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งเราใช้เทคโนโลยีล่าสุดของ Yamaha ครับ และในส่วนสุดท้ายก็คือส่วนที่ 3 จะเป็นเรื่องของการทำดนตรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีประกอบหรือดนตรีหลักที่ใช้กับ งานทำวิดีโอหรือคอนเทนต์ต่างๆสำหรับสื่อออนไลน์ในปัจจุบันนะครับ โดยผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ก็คือ Steinberg Cubase นั่นเอง ครับสำหรับในโซนแรกนะครับ จะเป็นโซนที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ระบบเสียงในวิธีที่ง่ายและสนุกนั่นเองนะครับ โดยเราใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการทำ mapping นะครับ เข้ากับระบบ virtual sound นะครับที่ทำให้ท่านสามารถได้รับเสียงที่สมบูรณ์แบบนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องติดตั้งระบบเสียงแต่อย่างใดนะครับ เพียงแค่เราเลือกระบบเสียงที่เราต้องการว่าเราต้องการเอาไปใช้ในระบบเสียงสำหรับสถานที่แบบใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ร้านอาหารหรือเป็นทางเดินต่างๆนะครับ เราสามารถใช้ระบบเสียงแบบนี้เนี่ย โดยมีการใช้ระบบลำโพง 2 ประเภทด้วยกัน นั่นคือลำโพงแบบติดผนัง กับลำโพงติดตั้งแบบเพดานนะครับ ซึ่งหลายคนก็มักจะสงสัยว่าลำโพงทั้งสองแบบนี้มีเสียงที่แตกต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ เราสาธิตวิธีการใช้ระบบเสียงนี้โดยการใช้ระบบ mapping เข้ามาเลือกนะครับ เพื่อทดลองฟังก่อนว่าเมื่อเราติดตั้งระบบเสียงบนสถานการณ์ที่เป็นลำโพง 2 ประเภทนี้ จะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างไรสำหรับระบบเสียงที่เราจะพาไปดูในตอนนี้นะครับ เป็นเรื่องของระบบเสียงสำหรับห้องประชุมที่มีการแบ่งออกมาเป็น 2 โซนนะครับสำหรับสวนอาหารหรือร้านอาหารที่มีขนาดใหญ่นั่นเอง เมื่อเราจะจัดประชุมเนี่ย เราก็จะมีความสลับซับซ้อนในการใช้งานโดยปกติแล้วจะเป็นเช่นนั้น แต่เมื่อเรามีอุปกรณ์ของทาง Yamaha เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น digital mixer หรือแม้กระทั่งตัวลำโพงที่เราใช้นะครับ ก็จะทำให้เราจัดการระบบเสียงได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเราจะมีในตัวที่เรียกว่า Matrix Processor เป็นตัวจัดการแยกโซนระหว่างเสียงโซนที่ 1 และโซนที่ 2 ไม่ให้มารบกวนซึ่งกันและกันนะครับ สามารถจัดการไมโครโฟนได้หลาย ๆ ตัวพร้อม ๆ กัน โดยไม่เกิดเสียงหอนหรือเสียงที่ดังเกินไปนะครับ ระบบลำโพงที่ใช้ก็เป็นลำโพงประเภท ceiling หรือลำโพงติดตั้งเพดานนะครับ ก็จะให้เสียงที่ฟังนุ่มนวลแล้วก็ไม่กระแทกหูจนเกินไปนะครับทำให้เรารับฟังเสียงที่มีความชัดเจนตลอดเวลานั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ภาพรวมของการจัดการเสียงเนี่ยในแบบดิจิตอลเราสามารถควบคุมจากระยะไกลหรือระยะใกล้ ไม่ว่าจะเป็นบนหน้าเครื่องหรือบน iPad ก็สามารถใช้งานได้นั่นเองครับ
SMG News Channel.